สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็ล้อมวงเข้ามา ได้เวลาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายบุญรวี ยมจินดามานั่งกับปุกลุกอยู่ตรงนี้ วันนี้ วันอังคารครับผมก็มานั่งแต่เช้ามืด 5:30 หลายท่านก็รอชมกันอยู่ วันอังคารวันนี้ตรงกับวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 แรม 7 ค่ำเดือน 7 ปีขานครับแรม 7 ค่ำเดือน 7 ปีขานอ่ะ ได้เวลา ของรายการนี้ เรื่องดีๆกูไม่ทำแต่เรื่องระยำกูชอบเหลือเกิน เรื่องกช.กลายเป็นเรื่องที่ต้องมานั่งทะเลาะกัน นะดีไม่ดีดีไม่ดีดีไม่ดีคือทำอะไรก่อนแล้วไม่คิดครับ กฎหมายยังไม่ผ่านสภาเลยท่านผู้ชม บ้านเมืองเราจะอยู่กันอย่างนี้หรือครับ ยิ่งอยู่ยาวยิ่งเจ๊งทั้งประเทศครับท่านผู้ชม คือไร้ความสามารถในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ปากท้องของพี่น้องประชาชนมันถึงจุดแล้วนะครับมันถึงจุดที่จะอดตายกันแล้ว จากการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันระหว่างประเทศปีนี้ท่านผู้ชม ถามว่าประเทศไทยมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ผมบอกให้ก็ได้ว่าประเทศไทยหล่นตุ๊บไปอยู่อันดับที่33จาก63ของเขตเศรษฐกิจทั่วโลกครับท่านผู้ชม คือตกรูดมหาราชเลย ตกไปถึง5อันดับภายในปีเดียว หมายความว่ายังไงหมายความว่าความสามารถในการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจของไทยเนี่ยมันถดถอยไป เรียกว่าถดถอยไปอย่างกระจรวดครับ มันรวดเร็วอย่างไม่น่าเป็นไปได้แต่ก็มันก็เป็นไปแล้ว ถ้าอยากเจาะลึกลงไปเนี่ย แต่ละอย่างจะเห็นว่า ทุกอย่างมันมีแต่สารวันเตี้ยลง ความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ ในภาพรวมนะครับท่านผู้ชม จากอันดับ 21 เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ไหลพลูดลงไปอยู่อันดับ 34 ล่าสุดครับ ปีเดียวมันถอยหลังแม่งไป 13 อันดับ ประสิทธิภาพในการแข่งขันในภาครัฐเอาดูภาครัฐ จากอันดับ 20 เมื่อปีก่อน ร่วงลงไปครับ ไปอยู่อันดับ 31 เรียกว่าประสิทธิภาพในการแข่งขันเอาดูภาคธุรกิจภาคเอกชน ปีก่อนเนี่ยอยู่อันดับ 21 ปีนี้ล่นไปอีก 10 อันดับเป็น 30 เรียกว่ามันถอยลูดไป คือวิกฤตเศรษฐกิจเอาละคุณอาจจะโทษโควิดอะไรก็แล้วแต่ แต่เวลาเนี้ยเราพูดกันตรงๆว่ารัฐบาลถังแตกคุณไม่มีปัญญาหาเงิน ไม่มีปัญญาหาเงินเงินตราต่างประเทศที่จะเอาเข้ามา อีกหน่อยมันจะกลายเป็นศรีลังกาสองอีกหน่อยจะกลายเป็นสปป.ลาวสอง ต้องยืนเข้าคิวรอซื้อน้ำมัน เพราะขาดเงินตราต่างประเทศ เวลานี้พี่น้องประชาชนต้องเผชิญกับนโยบายของรัฐบาล ที่ไม่รู้ว่ามันไปเหนือไปใต้ไปซ้ายไปขวา ไปยังไงไม่รู้ เสร็จแล้วก็ออกมาชื่นชมนโยบายสำคัญโอ้โหกัญชาเสรี นโยบายสำคัญ นะหวยดิจิตอลอุ้ยนี่ขายได้ตั้ง 5-6 ล้าน ขายได้ 5-6 ล้านโอ้ยชื่นใจพี่น้องประชาชนหลงไหลการพนันกันโอ้ยรัฐบาลนี้ชอบมาก <laughs> ผมขำเว้ย ไม่รู้จะพูดกันยังไง เอาเลี้ยวมาการเมืองท่านผู้ชม นายใหญ่สั่งทลายรังงูเห่า บุรีรัมย์สะเทือนฟังให้ดีนะ คำว่าบุรีรัมย์สะเทือนอย่าไปทำไปคิดอะไรมากมายมันเป็นเรื่องของการเมือง มันก็สะเทือนนะเพราะคุณไปไล่หนูตีงูเห่าเขาโกรธครับ เขาโกรธ เมื่อเขาโกรธเนี่ยเมื่อวานนี้เขาประกาศกร้าวเลย จะมองหน้ากับโทนี่หรือไม่มองหน้ากันหรือว่าจะเดินคนละทางหรือยังกอดคอร่วมกับลุงตู่ต่อไป อันนี้ท่านไปคิดเอาเอง แต่เวลานี้เรื่องไล่หนูตีงูเห่าเนี่ยเขากำลังจะยื่นไปถึงกกต.ว่าเป็นการโจมตีในทางการเมือง แต่เอาละผมมองดูแล้วว่า มันเรื่องกิ๊กก๊อกกระจอกงอกง่อย มันยังไม่ถึงฤดูเลือกตั้ง มันยังไม่มีการประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง ถ้าตอนนั้นนะคุณไปโจมตีพรรคนู้นพรรคนี้มันผิด แต่ตอนนี้มันยังไม่มี อุปมาอุปไมยเปรียบเปรยได้ แต่ถามว่าเขาโกรธเขาโกรธอนุทินเขาโกรธ นะแล้วเขาก็ขวักมือเรียกด้วยเขาขวักมือเรียกด้วยเฮ้ย เขาขวักมือเรียกสสเพื่อไทยมาสิมาเลย มาเลย นะแล้วเขาบอกว่าโอ้ยผมคิดบวกยินดีต้อนรับสสพรรคเพื่อไทยที่มาเยือน ย้ำชัดเลยว่าไม่มีหนูไม่มีงูเห่ามีแต่คนบ้านเราที่พัฒนา นี่เขาคิดเขาแบบเขาบอกเขาคิดสร้างสรรค์ อย่างกัญชาเสรีเนี่ย ไปคิดเอาเองนะผมไม่ได้ ไปชักธงเชียร์ใครผมเล่าตามเนื้อข่าว เพราะรายการนี้ไม่มีนอกมีในกับใครไม่ได้ยืนเคียงข้างใครวางตัวเป็นกลางเรียบร้อยไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคไหนนี่พูดมาหลายครั้งแล้วให้เข้าใจสมัย นะ หนูเนี่ยอนุทินเนี่ย รองนายกเนี่ยเขาไปโพสต์ข้อความผ่าน Facebook อนุทินชาญวีรกุล บอกว่าคนภูมิใจไทย หัวใจคิดบวก ยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนศรีสะเกษยกทีมพรรคภูมิใจไทย สำหรับภาพที่โพสต์เนี่ยท่านผู้ชม มีสสพรรคภูมิใจไทยของศรีสะเกษในปัจจุบัน และสสที่จะย้ายมาสังกัดภูมิใจไทยจะลงสมัครในนามพรรคภูมิใจไทยรวมทั้งหมด6คน มีสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติสสศรีสะเกษ มีอาสพล สันไตรภพสสศรีสะเกษมีประวีณแซ่จึงสสศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยนะครับ มีจาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์สสศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย มีธีระไตรสรณกุลสสศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย มีนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล รองโฆษกรัฐบาล แล้วเสี่ยหนูก็ระบุว่าไม่มีหนูไม่มีงูเห่า มีแต่คนบ้านเราที่พัฒนา เอาละสิควักมือเรียกเลย ผมถึงบอกณัฐวุฒิก็ดีคุณอิงก็ดี ไปปราศัย จะไล่งูเห่าจะไล่หนูตีงูเห่านี่ ทำไมไม่เอาเชือกกล้วยไป รู้ไหมงูเห่ามันกลัวเชือกกล้วยเอาเชือกกล้วยไป นี่ไม่มีเชือกกล้วยเขาก็ออกมาท้าเหยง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 มาเลยเพื่อไทยสสเพื่อไทยใครจะมายินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ นะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอิงเขาไปบุก หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเขาไปบุกอุบลราชธานี แล้วเขาก็แอบไปศรีสะเกษ ไปไล่หนูตีงูเห่า นะ พอตรงนี้ ก็มีน้องแรมเบอร์โบน้องแรมโบ้ใช่ไหม หิวแสงหิวแสงเป็นตำแหน่งอะไรเนี่ยนะ พอแรมโบ้เขาออกไปแล้วเขาก็ยัดน้องไปเพราะองครักษ์พิทักษ์ยวยไม่มีเลยตอนนี้ เขาก็ออกมาอบรมอิง ถามว่าผมพูดได้ไหมผมพูดได้ครับ อิงฟังและใจนิ่งๆนะหัวหน้าครอบครัวฟังและใจนิ่งๆ เขาบอกว่าอิงเนี่ยอุงอิงเนี่ย พรรษาอ่อนหัด นะ8 ปีนายกประยุทธ์ทำอะไรกับประเทศมากกว่า3นายกของตระกูลชินวัตร เขาออกมาพูดอย่างนี้ผมจะอ่านให้ฟังก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะวิจารณ์ให้ฟัง ว่า ยุติธรรมไม่ยุติธรรมแค่ไหน น้องแลมโบ้ เขาไปเป็นที่ปรึกษาใหญ่โตใน ข้างคลององอ่าง ทำเนียบมกาลยันอะไรนั่นแหละ กรณีนางสาวแพทานทองอุงอิง หัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทย อุงอิงเขาเคยไปให้สัมภาษณ์ที่ศรีสะเกษบอกตลอด8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นายก ไม่ได้ทำข้อดีอะไรกับประเทศ บอกว่า คุณแพทองธารคงแยกแยะไม่ออกว่าสิ่งใดดีหรือไม่ดีใครทำงานแก้ไขให้กับประเทศหรือไม่ทำเพราะเท่าที่ผมเองและประชาชนได้เห็นว่านายกประยุทธ์ได้ทำงานบริหารประเทศเพื่อประชาชนมาโดยตลอด แก้ไขปัญหาต่างๆรวมถึงปัญหาที่คนในตระกูลชินวัตรก่อไว้ รวมทั้งการพัฒนาประเทศหลายอย่าง เขาบอกงี้ชนะศักดิ์ น้องแลมโบ้ แตกต่างมาจาก คนตระกูลชินวัตรสมัยเป็นนายก ไม่เห็นว่าทำข้อดีอะไรกับประชาชน และประเทศเลย มีแต่ทำให้ครอบครัวของตัวเองมุ่งแต่อยากให้คนครอบครัวตัวเองกลับมา กลับประเทศ จนคนทั้งประเทศออกมาขับไล่ในที่สุดก็ยังถูกดำเนินคดีและหนีไปอยู่ต่างประเทศ แพทองธารไปมุดซ่อนอยู่ที่ไหน ถึงไม่รู้ว่าประยุทธ์ทำอะไรบ้าง ทั้งเรื่องการขนส่งเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแต่ไม่พูดเรื่องกัญชาเว้ย ถนนโครงการ EEC มีโครงการอีกเยอะแยะที่ทำอยู่ เอ้ยกระโถนอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ไหวจริงเอาแค่นี้แค่นี้ผมไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆ มันจะอ้วก คือพูดอะไรเนี่ยมัน คือข้อเท็จจริงมันไม่มี คือทำอะไรผมให้ความยุติธรรมนะ กัญชากฎหมายยังไม่ออกคุณก็เสรีกันไป ผมไม่ขัดข้องเอาไปใช้ทางการแพทย์เนี่ย ไม่ขัดข้องครับ แต่ไปใช้ทางการค้าเนี่ยพี่น้องทั้งหลาย ได้ต้นกระจิตลิ้งเท่ากับไอ้จูเด็ก แล้วคุณปลูกอะไรจะไปสู้เขา เขาปลูกจากประเทศเพื่อนบ้านมาแล้ว นี่ความร่ำรวยอยู่กับใครนี่คุณไปคิดอ่ะ ผมไม่บอกอ่ะ แต่บอกไปเยอะแล้ว <laughs> บางคนบอกเฮ้ยถึงล้านไร่เหรอไม่เชื่อ มึงจะไปเชื่อได้ไงสลิมพวกมันไม่เชื่อหรอก มันไม่เชื่อผมมีหลักฐาน นะพวกเขาไปถ่ายรูปมาเต็มไปหมดเฮ้ยนี่มันเป็นล้านไร่เว้ยช่างมันนะประเทศเพื่อนบ้านผมไม่บอกประเทศไหน แต่ประเทศเพื่อนบ้านเขาไม่เสรีนะเว้ย ไม่ว่ากัมพูชาไม่ว่าสปป.ลาว นะหรือไม่ว่าเมียนมาเขาไม่เสรีนะ มีประเทศไทย ก้าวหน้าเสรีแต่เอาไว้ตรงนี้มันมีเรื่องมากมายที่จะต้องคุยกัน เมื่อวานนี้มีคนมานินทาพี่ย้วยของผม บอกเฮ้ยทำหน้าที่เหมือนยามเว้ยวันก่อน โดนคุณสนธิลิ้มทองกุลอัดเข้าไปทีแล้ว นำหน้าที่ทำหน้าที่เหมือนยามไปยืนเด๋อเด๋อดาดาเพื่อต้อนรับมิสเตอร์ลอย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแบบนี้มันไม่ สมศักดิ์ศรีประเทศเลย ผมมีความเห็นคนละอย่างคุณสนธิ คุณจะเอาไงเขาอะ ก็เขามาจากยามอ่ะ เขามาจากยาม ก็ว่ากูจะทำอย่างเงี้ยมันไปหนักอะไรกับบานใครวะ แล้วเอาอะไรมาวัดเรามันเสียศักดิ์ศรีคนไทยตรงไหนก็ไปยืนกอกระดุมรอเขาอะ บางคนก็มองว่าเฮ้ยมันไม่มีศักดิ์ศรีเลยนายกไทยแล้วมันมีศักดิ์ศรีที่ไหนนะตั้งแต่8 ปีมาเนี่ย ตั้งแต่เอาปืนไปจี้คุณยิ่งลักษณ์เขาตกเก้าอี้เนี่ยมันมีตรงไหน ทำไมคุณชนะศักดิ์คุณไม่พูดเรื่องนี้บ้าง ว่ามันมายังไงขึ้นต้นมันมายังไงเหลาๆไปถึงเป็นบ้องกัญชา นี่ผมให้ความเป็นธรรมกับพี่ย้วยของผมดีพี่ยุทธของผมดีที่สุดแล้วนะ นี่คุย หวย online ขาย 5-6 ล้าน เฮ้ย ไม่ต้องมาคุยหรอก เป็นการยุแยงแต่แข่งรวยพี่น้องเขาเล่นการพนันกันเยอะแยะหมด ไอ้คนที่เล่นก็ชอบใจเฮ้ยขนมาเล่นเท่าไหร่ก็ขนมาเล่นรายได้ไม่มีครับ ไม่มีมันตกงานกันเป็นกี่ล้านนะ 30-40 ล้าน ย้อนไปดูภาพสิครับในอดีต ที่พี่น้องประชาชนมีงานทำส่วนหนึ่งเนี่ย ไปทำงานต่างประเทศจากตะวันออกกลางได้เงินมาสร้างบ้านสร้างช่องมากมายก่ายกองตอนหลังก็ไปทะเลาะกับเขาเอาเพิ่งมาดีกัน อันนี้ก็ชื่นชมรัฐบาลประยุทธ์ ที่สามารถไปเยือนเขาได้แล้วคุยกัน นะแล้วก็รับปากเขาจะมาเผยแพร่ ศาสนาอิสลามในประเทศไทยก็ไม่เป็นไรหรอกการเป็นนายกต้องสนับสนุนทุกศาสนาเอาเหอะผมไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็น ที่จะมาต่อว่าใคร เพราะว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี แต่อยากให้ย้อนไปดูประเทศไทยเราเนี่ยมันเติบโตได้ เพราะอะไร เพราะญี่ปุ่น แต่ตอนนี้ญี่ปุ่นมันย้ายฐานไปแล้วนี่คือรางร้ายทางเศรษฐกิจ ซึ่งผมจะต้องคุยให้ฟังอีกแต่วันนี้มันติดเรื่องนี้ ที่ต้องคุยเรื่องนี้ แค้นชำระแค้น นะแค้นชำระแค้น ไล่หนูตีงูเห่าเนี่ยซึ่งเขาไม่ยอม เมื่อเขาไม่ยอมก็ต้องสู้กัน การสู้กันในสนามเลือกตั้งเงินสิครับ เวลานี้ค่าตัว ไม่ใช่40 ล้าน50 ล้าน60 ล้านโทนี่ก็รู้ โทนี่ก็รู้อยู่ดูไบว่ามันขยับไปถึง100 ล้านนะ ต่ออดีตสสคนหนึ่งหรือต่อสสปัจจุบันหนึ่งคนในวงการเมืองเนี่ยท่านผู้ชมเขารู้กันดีสสเขตเนี่ย ถ้ามึงเอาโนเนมมาส่งเนี่ยไม่มีทางที่จะได้ พรรคคุณจะแลนสไลด์ขนาดไหน มันก็ไม่มีทางที่จะได้ เลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยธนาธร อนาคตใหม่แลนสไลด์ขนาดไหน ผมเนี่ยไปเดินย่ำต๊อกกับคุณธนาธรหลายที่ เป็นโฆษกบนเวทีไปช่วยปราศัยไปช่วย พรรคต่างๆมากมาย รู้ว่าไปที่ไหนก็ได้รับการต้อนรับไม่ต้องเกณฑ์คนไปครับ ส่งคนใหม่อดีตสสไม่เอาเลยสสไม่มีใครเป็นสสมาก่อน เชื่อไหมครับท่านผู้ชม ในจังหวัดภาคอีสาน20จังหวัด20จังหวัด100กว่าเขตเนี่ย พรรคของคุณธนาธรได้เพียงคนเดียวเขตหนึ่งจังหวัดขอนแก่น แล้ววันนี้ เขาไปแล้วเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว อย่าไปเรียกเขางูเห่า นะผมไม่อยากเรียก นะเพื่อน ผมไม่อยากเรียกใครเป็นงูเห่าทั้งนั้นแหละ แต่ก็เรียกไปหลายครั้งแล้ว <laughs> มันยากสสเขตมันต้องไปงานศพต้องไปงานแต่งต้องไปทุกอย่างงาน ซึ่ง มันเป็นเรื่องของระบบอุปถัมภ์ แต่ในพรรคเนี่ยเขาบอกเลยไม่ต้องไปสนใจงานแต่งงานโบสถ์งานอะไร นะทำหน้าที่สสไป นะพรรคเขาจะทำ วิธีการโปรโมทของเขาเอง นะ ทำโฆษณาเอง แล้ว พี่น้องประชาชนก็เฮโลสารพาไปไหนคนขอถ่ายรูปมีไหม นักการเมืองน้อยคนไปไหนคนมาห้อมล้อมถ่ายรูป ว่าจะถ่ายรูปเสร็จเป็นชั่วโมงนะ เป็นชั่วโมงคนเข้าคิวกันถ่ายรูปกับธนาธร นี่คือเหตุการณ์ในปี 2562 ที่มีการเลือกตั้ง แต่แล้วอีสานได้มาคนเดียว รวมทั้งประเทศ30คนจากทั้งหมดเนี่ย350 คน มันเป็นบัญชีรายชื่อซะ150แต่พอแก้รัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยมันจะมี400ครับ มี400เพิ่มมาอีก50เขต เพราะเขาบอกว่ามันจะเป็นประโยชน์กับพรรคใหญ่ๆเพราะพรรคใหญ่ๆมีกล้วยเยอะ พรรคใหญ่ๆณบัดนี้นะครับ มีทุนมหาศาลที่จะ ฉีดวัคซีนให้ใครก็ได้ คำว่าฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นคำพูดของโทนี่เขาพูดในคลับเฮาส์ เขาโดนฉีดวัคซีน ทีแรกคิดว่ามันจะสัก50อาจจะมากกว่านั้นหรืออะไรโทนี่เข้าใจ ว่าการส่งสสมันต้องมีอดีตสสสสเก่าที่พื้นฐานดีมีคะแนนดีคือเขาก็ต้องไปทำโพลของเขาเหมือนกันในเขตเลือกตั้ง พรรคพวกนี้ไปทำโพลหมดว่าเอ้ยใครดังเขตนี้ใครมีชื่อเสียงเขตนี้ใครอะไรเขตนี้ เพราะโทนี่อีสร้างมาตั้งแต่ ไทยรักไทยนี่แกอีก็ไม่ได้เอาสสใหม่ไม่ได้เอาคนใหม่มารวมกัน ฝนตกขี้หมูไหลเหมือนกัน เอามาจากพรรคความหวังใหม่เอามาจากพรรคชาติไทยเอามาจากพรรคเสรี อะไรเสรีธรรมของคุณพินิจ จารุสมบัติเอามาจากพรรค อะไร เยอะแยะหมดเอามารวมกันฝนตกขี้หมูไหลมารวมกันเป็นไทยรักไทยเหมือนกัน ฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นตำนานและเป็นวิชาวิชาหนึ่งถ้าคุณจะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองจะสร้างพรรคการเมืองคุณต้องเอาเงินมากองไว้ แต่ถ้าเงินของเราเองอย่างผมเนี่ยมันลำบากนอกจากเงินสีเทาที่คุณไปแอบปลูกกัญชาไว้นอกบ้านนอกประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่เงินพวกนี้มันใช้ง่ายมาเลย เขาให้มึงเท่าไหร่ ให้มึงเท่าไหร่นะ40 50 60เหรอมึงเอาไป100บ้านเมืองถ้าซื้อกันอย่างนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ผมไม่ต้องบอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นพี่น้องเอ้ยคิดดูเองก็แล้วกัน ผมไม่ได้เจาะจงว่าใครแต่แนวโน้มมันเป็นอย่างนี้จริงๆไอ้คนที่ กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องเนี่ย ย่อมรู้ดีครับ ย่อมรู้ดีว่ารับหรือไม่รับผมไม่ใช่มาใส่ความใคร แต่ในวงการเมืองเนี่ย เขาก็พูดกันเยอะแยะไปหมด ถ้าเราเป็นอย่างเนี้ย เราจะถอยหลังไปอีกกี่ปีครับ เมื่อคืนนี้ผมอ่านข่าวจากนิตยสารนิเคอิของญี่ปุ่น เสร็จแล้วผมก็นอนไม่หลับ หัวค่ำหลับไปหน่อยไปเช้ามืดตื่นตี 3 ตี 4นอนไม่หลับเตรียมที่จะมาทำรายการตอนเช้ามืด นอนไม่หลับ ถามว่าทำไมนอนไม่หลับ เมื่อเห็นประเทศเรามันถอยหลังไปอีก30 ปี ผมพูดได้ในรายการในฐานะสื่อ แต่ถ้าผมลงสนามมีพรรคการเมืองเองอย่าง รวมใจไทย นะ รวมใจไทยถ้ากกต.เขาอนุญาต ผมก็จะไม่ได้พูดถึงพรรคคนการเมืองอื่นผมมีอยู่ในใจเยอะแยะมีนโยบายมีอะไรเยอะแยะมีเรื่องที่จะคุยเยอะแยะ ซึ่งท่านไปคิดเอาเองไม่ต้องไปกระทบใครหรอกครับ แต่เวลานี้มันยังไม่มีกฤษฎีกาเลือกตั้ง ผมยังไม่ได้อยู่สถานะที่เป็นหัวหน้าพรรค นะ กำลังขออนุญาตแต่จำไว้ก็แล้วกัน ถ้ามันขออนุญาตสำเร็จในเวทีเลือกตั้งใน หน่วยเลือกตั้งทุกหน่วย มันก็จะมีชื่อรวมใจไทย ซึ่งเป็นพรรคของบุญรวีไม่มีชื่อผมหรอกครับ เพราะผมลงบัญชีรายชื่อสมมุตินะสมมุติไว้ก่อนสำเร็จก็ทำไม่สำเร็จไม่เป็นไร ผมบอกกับแฟนคลับผม ผมถามว่าท้อไหมผมก็ท้อเหมือนกัน เห็นกล้วยมันเกลื่อนไปเต็มหมดแล้วเราก็มาคิดว่าเราจะเอาอะไรไปสู้เขาวะ จะสู้เขาได้ยังไง ขนาดธนาธร สารภาพว่าพรรคกู้เงินตัวเองจนยุบพรรค200 300เกือบ300ล้านนะ ยังสู้เขาไม่ได้ คะแนนโดนโกงโยนตกน้ำไป ประมาณ 500,000 เสียง ผมเอง ก็อย่างที่ท่านรู้ 71,000 ตาม คะแนนพึงมีของรัฐธรรมนูญก็ยังถูกถีบถูกตกน้ำไป7คน แล้วมันจะสู้เขาได้ หลายคนว่า เฮ้ย เพื่อไทยแลนด์สไลด์แลนด์สไลด์สสเขตมี400คุณแลนด์สไลด์เอาคุณเอาเต็มที่เลย ให้ได้250ได้250ถือว่าสุดๆแล้ว คุณได้เสียงข้างมากแล้วคุณจะมีโอกาสเป็นรัฐบาลไหม เขาก็คิด โทนี่เขาก็คิด250คุณสูงกว่าพรรคอื่น เลือกตั้งปี62เพื่อไทยก็ได้เสียงสสมามากกว่าพรรคอื่นยังไม่ได้เป็นรัฐบาล เพราะซีกอนุรักษ์นิยม ที่เขายึดอำนาจมาเขามีวางไว้แล้ว ฝากแบงค์ไว้แล้ว250เสียง ถามว่าท้อไหมหลายคนก็ท้อแต่ก็ต้องสู้ นี่คือเรื่องราวทางการเมืองซึ่งผมเอาความจริงมาพูด อย่าไปพูดแลนสไลด์แลนสไลด์พูดได้ปลอบใจตัวเองได้ นะปลอบใจตัวเองได้ไล่หนูตีงูเห่าพูดได้ เพื่อหาเสียง นะ เพื่อหาเสียง แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย การเมืองในต่างจังหวัดมันยังติดเรื่อง ระบบอุปถัมภ์ มันยังติดเรื่องบ้านใหญ่ครับ บ้านใหญ่แพ้แตกจากเพื่อไทยเยอะ ไปอยู่พรรค กัญชาเยอะแยะหมด ซึ่งเขาก็หวังเหมือนกัน อุ๊งอิ๊งเป็นใคร เปรียบเสมือนหลานเสี่ยหนู แล้วจะข้ามชั้นขึ้นมาเป็นนายกเหรอ หนูกำลังรอคิวอยู่ หนูกำลังรอคิว ทุกอย่างเสบียงกลางพร้อมหมด แต่จะเป็นได้หรือไม่แค่นั้นแหละมันอยู่ที่ประชาชน ประชาชน จะคิดยังไง นะจะคิดยังไง จะทนกับความเย้ายวนเรื่องกล้วยเรื่องสตังค์หรือเรื่องผลประโยชน์ได้หรือไม่ ไปคิดกันเองก็แล้วกัน น่าเป็นห่วงเรื่องฝีดาษลิงนะครับพอเป็นแล้วมันปูปะปูปะปูปะไว้หมด อย่างน้อยเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เราก็ยังมี ถ้าเรามีภูมิต้านทานเนี่ยมันก็จะสู้ได้ วันนี้ข่าวอื่นเนี่ย พอหนุนปลดกัญชาแต่กังวลห่วงเด็กนำไปใช้ เพราะประชาชนยังขาดความรู้อันนี้ด้าเขาเปิดผลสำรวจทั่วประเทศเห็นด้วยเป็นพืชเศรษฐกิจ สร้างรายได้ยารักษาโรคนะ การท่องเที่ยววูบเพราะสมุยบอกว่าของแพง นะ ส่วนเรื่องไม่ไว้วางใจเดี๋ยวผมมีอีกวันหนึ่งที่จะคุยเรื่องนี้นะครับหวยดิจิตัลยังแรงนะครับขายได้ตั้งเกือบ6ล้านใบเกลี้ยงเป็นผลงานรัฐบาลเขา นะ ก็เป็นการส่งเสริมการพนันให้กับประชาชน ก็เป็นผลงานครับปรบมือให้หน่อยสิ เอา ปิดกิจการหนีเทลูกค้า ร้านญี่ปุ่นนะที่มันเอาสตางค์ไปแล้วหนีเนี่ย มันอยู่ไม่ไหวอะไรก็ปิดปิดปิดหมดอะกาดสวนแก้วเชียงใหม่ไปไง ล่ำลือกันโอ้โหเก่าแก่30 กว่าปีมั้ง ใช่ไหมใครไปก็ไปกาดสวนแก้วถ้าไปเชียงใหม่ไม่เข้ากาดสวนแก้วมันไม่ถึงเชียงใหม่ใช่ไหม เอาแล้วก็ใครชนะศักดิ์ น้องแลมโบ้ ผลงานประยุทธ์ ที่ปิดกันนู่นปิดกันเนี่ยผลงานประยุทธ์ทั้งนั้นนะ ผลงานประยุทธ์ทั้งนั้น แล้วคุณบอกว่าโทนี่เขาไม่ได้มีผลงานอะไรเลยประชาชนเขารู้ อยู่ในใจเขา ผมไม่ได้ไปเชียร์อะไรเขาหรอกเขารู้อยู่แล้วผมไม่พูดเขาก็รู้อยู่แล้ว นะมันไม่เกี่ยวอะไรกับโทนี่ผมไม่เกี่ยวอะไรกับโทนี่ที่ต้องไปยกหาง มันไม่เกี่ยวไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเขาเขาก็ไม่ได้เอาผมไปลงสมัครแล้วผมก็ไม่ไปด้วย ไม่ว่าที่ไหน จะทำพรรคเองทำไม่สำเร็จก็จบแค่นั้นเองกูคุยกับมึงแค่นี้ไม่ต้องคุยมากใช่ไหม ไอ้หนูเอ้ย หิวแสงก็หิวไปก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วคนเรามันต้องหิวแสงผมก็ยังหิวเลยบางวันก็กินแสงเหมือนกัน แล้วทำพรรคมันต้องหิวแสงดิไม่ใครเขาจะรู้จักได้ไงล่ะ เอาเบต้ากลูแคนนี่นะ หิวแสงไม่หิวแสงไม่รู้ละแต่ของดีบอกได้ ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านพูดอย่างนี้ เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกที่มนุษย์เคยค้นพบ เห็นไหม ขนาดอดีตปลัดกระทรวง และเป็นนักวิจัยดีเด่นพูดอย่างนี้แล้วผมจะต้องไปคุยอะไรอีกนี่งานทางวิชาการนะครับ คำว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยมันเป็นชื่อสามัญ คล้ายๆกับชื่อแอสไพรินยี่ห้ออะไรล่ะแก้ปวดหัวยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้นี่เหมือนกันเบต้ากลูแคนยี่ห้ออะไรอ่ะ ยี่ห้ออะไร นะมันสร้างภูมิต้านทานธรรมชาติให้เราในขณะเดียวกัน มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด นี่ของดีขนาดนี้นะ เนี่ยจากตำราที่มันบอกนะไม่ใช่ผมคุยโม้โอ้อวดมันเป็นตำราครับ ถ้าถามผมขายไหมเอ้า ขออนุญาตอย.เรียบร้อย นะขออนุญาตสินค้ามีเครื่องหมายอย.โฆษณาผมก็มีคอนะทำถูกต้องตามกฎหมายอะไรที่ไม่ถูกต้องบุญรวีไม่ทำ พอถูกต้องอย.เขาบอกเลย เบต้ากลูแคนคือสารสกัด เบต้าวัน ของผมมันชื่อเบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสม Q10 ผสมวิตามินซีโอ้โหสุดยอดครับท่านผู้ชม <laughs> ใช่ไหม มันมีวิตามินด้วย นะอย่างวิตามินซีเนี่ย มันจะทำให้เบต้ากลูแคนออกฤทธิ์ แล้วยังมีโปรโมพิเศษครับ นะ เรียกว่าโปรโมชั่นพิเศษ มีโปรพิเศษซื้อ4ขวดเนี่ยแถมฟรีขวดหนึ่ง ไอ้ที่แถมฟรีในราคา 2,500 แถมฟรีนะครับ นะผมถึงบอกว่าพอมีพอได้ก็สั่งซื้อกัน ไม่ต้องกลัวซื้อไม่ได้แล้วครับ มีเงินซื้อได้หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างเนี่ย2หมายเลขโทรเข้ามานะโทรไม่ติดแสดงว่า เขาติดสายลูกค้า และก็ add ไลน์เข้ามาฝากข้อความไว้ก็ได้ add ไลน์เข้ามาแล้วฝากข้อความไว้นะรับรอง นะแล้วใครเป็นสมาชิกประจำอย่าขาดตอน มันเป็นโอกาสของท่านแล้ว ที่จะสร้างเซลล์เพชฌฆาตในร่างกายให้สู้กับ ฝีดาษลิงสู้กับเชื้อไวรัสพวกนี้ฝีดาษลิงก็เชื้อไวรัสใช่ไหม ไอ้โควิดก็เชื้อไวรัส แล้วมะเร็งเบาหวานชาปลายมือปลายเท้าอะไรเยอะแยะหมด นะท่านอยากทราบเข้าไปใน Google ไปตรวจดูคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนอ่ะวันนี้เอาเท่านี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาครับลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ